สวัสดีค่ะ อันดากุลธีรายอดช่างค่ะ
ตอนนี้เขาฮิตกล่องสุ่มกันใช่ไหมคะ แต่สาวคนนี้ไม่ค่ะ
ค่ะ
หนูไปติดอะไรคะของสะสมหนูคือ
คือของสะสมหนูไร้สาระมากค่ะ หนูชอบสะสมพวก
ทุกคนคงอยากได้คำตอบ และก็อยากจะมีวิธีที่ทำให้การเงินการทองเนี่ยเข้าอยู่ในบ้านนะครับ ขอเน้น 3 จุดนะครับ คือ
ชื่อว่าข้าวผัดมันกุ้งเสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับนักแสดงสาวมากความสามารถ ซึ่งในอดีตเธอคือดาราเด็กนางเอกสาววัยเด็กชื่อดังของเมืองไทยเลยนะคะ แต่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วค่ะ ก็เจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สาวสวยแสนน่ารักคนนี้คือสาวอันดากุลธีรา สาวน้อยมหัศจรรย์มากความสามารถจะร้องเต้นเล่นแสดงบอกเลยลงตัวสุดๆ ขนาดเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ แต่ความน่ารักสดใสของเธอไม่เปลี่ยนเลย แถมวันนี้สาวอันดาจะมาเปิดความลับที่หลายคนยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเธอ ด้วยมุมอิ่มสุขเหล่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดากุลธีรายอดช่างค่ะ นี่คือมุมอิ่มสุขของอันดานะคะ มุมนี้จะเป็นโต๊ะทำงานของอันดาเองค่ะ อันดาจะใช้ทั้งทำการบ้านแล้วก็อ่านบทไฮไลท์บท แล้วก็พยายามสรุปบทอะไรตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโต๊ะทำงานส่วนทำงานของอันดาค่ะ แต่ว่าเราไม่จบแค่โต๊ะเดียวนะคะ เรามีอีกโต๊ะหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็น novel เล่มโปรดของอันดานะคะ หรือพวกนิยายภาษาอังกฤษอันดาจะชอบอ่านมาก แล้วก็อันนี้คัดเล่มโปรดมาแล้ว เป็นเล่มที่อ่านจบไปแล้ว แล้วก็กำลังอ่านอยู่ด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งมุมอิ่มสุขของบ้านอันดานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ครอบครัวเราอยู่ด้วยกันบ่อยที่สุดค่ะ เวลาที่อันดาไม่ได้ไปทำงาน ก็จะมานั่งดูทีวีกับครอบครัวตรงนี้ค่ะ ตรงโซฟาตรงนี้แล้วก็ร้องคาราโอเกะกันค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งมุมอิ่มสุขของน้องอันดานะคะ แล้วก็แอบกระซิบด้วยว่าเป็นมุมอิ่มสุขของคุณแม่เหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นี่ค่ะก็เป็นมุมอิ่มสุขนะคะ ที่อยู่บริเวณเดียวกันเราเลยนับเป็นหนึ่งมุมเลยละกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเซตกล่องจุ่มของพวกเรานะคะ ที่เพิ่งเริ่มสะสม แล้วก็เป็นมุมอิ่มสุขของอันดาแล้วก็ของคุณแม่ด้วยนะคะ
โอ้โฮ เรียกว่ามุมอิ่มสุขเหมาะกับตัวเธอมากๆเลยนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งจริงๆค่ะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องอันดา กุลธีรายอดช่างสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โโตเป็นสาวแล้
สวัสดีค่ะ เอ้ยโตแล้วใช่ไหมคะ
ว เรียกว่าเป็นความน่ารักสดใสของน้องอันดาที่ไม่เปลี่ยนจริงๆแต่ตอนนี้คือโตเป็นสาวเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีต้องมาเปิดเผยมุมอิ่มสุขทุกมุมเลยนะคะ
ได้เลยค่ะค่ะ
เอาเริ่มตั้งแต่มุมที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่
ค่ะ
มุมโปรดที่สุดก็คือมุม
โต๊ะทำงานกับโซนโซฟาที่นั่งดูทีวีกับครอบครัวค่ะ
ทำไมคะแต่ละมุมเขาให้พลังอิ่มสุขเรายังไงคะ
เอาโต๊ะทำงานก่อนละกันค่ะ คือหนูว่าทำทุกอย่างตรงนั้นหมดเลยค่ะพี่ปอ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอ่านบททำการบ้านหรือว่าอ่าน
อืม
novel พวกนิยายภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็จะทำตรงนั้น
อา
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนู enjoy กับการอยู่ในโต๊ะทำงานของหนูค่ะ ก็เลยกลายเป็นมุมอิ่มสุขของหนูมุมนึงค่ะ
โอ้โฮ enjoy มากถึงขั้นแต่งนิยายเป็นเรื่องๆเลยเหรอคะคุณ
เฮ้ย ใช่ค่ะ คือตอนเด็กๆหนูว่าพอมีเวลาว่างหนูก็จะไปแต่งนิยายเขียนนิยายลงแอปบ้าง
โอ้โฮ อืม
แล้วก็แต่งไว้เก็บไว้อ่านเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮไม่ธรรมดานะเนี่ยเป้าหมายจริงๆของการชอบแต่งนิยายคืออะไรคะ
เบื้องหน้าเราทำเป็นนักแสดงแล้ว ถ้าเบื้องหลังก็อยากมีโอกาสแบบว่าลองเขียนบทลองเป็นผู้กำกับค่ะอยากรู้ใน part นั้นของตัวเอง
อุ๊ยก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนะ
ใช่ค่ะ
นางเอกตอนเด็กโตขึ้นเป็นผู้กำกับเดี๋ยวพี่ปอจะรอดูว่าผู้กำกับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คนใหม่จะเป็นยังไงนะคะน่ารักมากๆมุมต่อไปค่ะ
มุมต่อไปเป็นมุมที่นั่งดูโซฟาใช่ไหมคะตรงเอ้ยนั่งดูโซฟา
อา
<laughs> นั่งโซฟาดูทีวี
นั่งโซฟา
คือหนูอะค่ะจะใช้เวลากับครอบครัวตรงนั้นเยอะที่สุดค่ะเวลาแบบว่าหนูมีเวลาอยู่บ้านพักผ่อนก็จะดูทีวีแล้วก็คุยกับครอบครัวนั่งพูดคุยนั่งเล่นด้วยกันอยู่ตรงโซฟาค่ะ
ค่ะ อืม แหมพอพูดถึงครอบครัวต้องพูดถึงคุณแม่ซึ่งเป็นคู่หู
ค่ะ
buddy เป็นคู่ฝาแฝดนะคะ
หลายคนทักเหมือนกันค่ะพี่ปอว่าเออหนูหน้าเหมือนคุณแม่เลยอะไรแบบนี้
ค่ะ คุณแม่มีส่วนในการผลักดันส่งเสริมหนูในวงการบันเทิงยังไงบ้าง
โหเยอะมากเลยค่ะตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วคือคุณแม่เป็นผู้จัดการหนูด้วยค่ะคุณแม่เขาก็ดูแลทุกอย่างของหนูเลยทั้งตารางงานแล้วก็เรื่องการเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะคุณแม่ก็คอย
อืม ค่ะ
support ทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมาของเราเลยค่ะ
แต่มีอีกมุมนึงค่ะ หนูเป็นคนที่สวนกระแสมาก ตอนนี้เขาฮิตกล่องสุ่มกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่สาวคนนี้ไม่ค่ะ
ค่ะ
หนูไปติดอะไรคะของสะสมหนูคือ
คือของสะสมหนูไร้สาระมากค่ะหนูชอบสะสมพวกกิฟต์อ c เซสซอรี่กิฟต์ติดผมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิ๊บหมายถึง ติดผม สะสมได้กี่อันแล้วคะตอนนี้
โอ้ยเยอะค่ะหนูซื้อทีก็ซื้อแบบเป็น10อันตลอดเลยอะค่ะแล้ว
เยอะแค่ไหน ทุกสีเอาหมด
ทุกสีเอาหมดเลยค่ะแบบพวกกิฟต์น่ารักน่ารักหนูจะมีเยอะมากทั้งแบบกิฟต์เล็กๆหรือว่ากิฟต์ติดผมกิฟต์อะไรอย่างเงี้ยจะมีเยอะค่ะใช่
รวมๆแล้วประมาณ
โหมะประมาณกี่อันนะ
โอ้ถึงขั้น
ใช่
ถามคุณแม่เลยนับของตัวเองไม่ได้
คือมันเยอะมากค่ะหนูก็ไม่เคยนับเวลาซื้อทีก็ซื้อแบบซื้อเป็นเซตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมงานคุยกับคุณแม่ก่อนหน้านี้แล้วเห็นบอกมีเกือบ
ค่ะ
300-400 อันเลยนะคะ
อุ้ยก็ประมาณค่ะเกือบเกือบเกือบถึงค่ะ
ใช่ไหมคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเขาให้ความสุขอะไรกับน้องอันดาคะ กิฟต์เนี่ยค่ะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนพอโตขึ้นชอบแต่งตัวค่ะพี่ปอแล้วก็รู้สึกว่าพอติดกิ๊บทำผมแต่งหน้าแล้วมันแบบเอ้ยมันดูเต็มมันดูใช่ดูน่ารักใช่ค่ะก็
ใช่ไหมชีวิตเราดูมีสีสัน ดูแต่งตัวเสร็จ
ใช่ดูแต่งตัวครบ
ไม่มีกิฟต์ไม่เสร็จเลย
ใช่ค่ะก็ต้องมีกิ๊บ
โอ้โห เรียกว่าเยอะมากจริงๆนะคะจากมุมกิฟไปมุมเต้นบ้างแดนซ์
ค่ะ อ่าค่ะ
เป็นยังไงคะ การเต้นให้ความอิ่มสุขกับน้องอันดายังไง
ก็หนูชอบเต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะคือเป็นคนที่แบบชอบทำกิจกรรมมากค่ะพี่ปอแล้วหนูก็รู้สึกว่าพอหนูได้มาลองเต้นหนูก็เอ้ยเราก็ทำได้นี่ก็เลยแบบฝึกมาเรื่อยๆค่ะแล้วหนูก็เคยเรียนเต้นด้วย
และที่สำคัญเวลาได้เต้นกับเพื่อนรักรู้ใจเนี่ย
พี่อาอายใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ
น้องอาอายนั่นเองนะคะ เจอกันบ่อยไหมคะกับอาอาย
โหช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยอยู่ค่ะคือถึงแม้เราจะไม่ว่างแต่พอว่างปุ๊บเราไม่อยู่บ้านนะคะเราต้องนัดเจอกันตลอด
พูดถึงที่บ้านคุณแม่คงเป็นศูนย์รวมอยู่แล้ว คุณแม่จัดการดูแลทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องฮวงจุ้ยล่ะคะ หนูมีส่วนร่วมกับคุณแม่ไหมคะ
อืม คุณแม่หนูเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้มากค่ะคือคุณแม่หนูถือเคล็ดแล้วก็เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยคือคุณแม่ไม่ได้เก่งนะคะเขาก็
อ๋อ
search ดูตามแบบในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณแม่ตัวจริงเสียงจริงเลยว่าอย่างนั้นคุณแม่ให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากที่สุดคะในบ้าน
ใช่คือ หนูรู้สึกว่าสุขภาพค่ะที่เขาบอกว่าแบบห้ามให้ห้องนอนตรงกับห้องน้ำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาถามอะไรอาจารย์พรหมยานคะ
อยากจะถามว่าทำยังไงให้เงินทองไหลเข้าบ้านแล้วก็เก็บอยู่ด้วยคะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเมื่อสักครู่เลย
<laughs> อันนี้ส่วนตัวหนูอยากรู้ด้วยค่ะ
เอารวยๆเฮงๆก่อนเลยนะคะ
ใช่รวยๆเฮงๆก่อนนะคะ
ทำยังไงให้รวยๆเฮงๆนะคะ อดใจรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคำตอบพร้อมๆกันในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องอันดา ถ้าจะให้น้องอันดาเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้าน
เอ่ม
บ้านอิ่มสุข ช่วง คุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว
เย้ กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องอันดานางเอกสาวสวยของเรานะคะ น้องอันดาอยากจะทราบเรื่องที่ท่านผู้ชมก็อยากจะทราบทั่วประเทศนั่นแหละค่ะ ก็คือจัดฮวงจุ้ยอย่างไรให้
ค่ะ รวยๆเฮงๆค่ะ
ทุกคนอยากรู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไปพบกับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับแล้วก็คุณอันดากุลธีลานะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะวันนี้คำถามง่ายมากจัดฮวงจุ้ยที่บ้านอย่างไรคะให้รวยๆเฮงๆบอกน้องอันดาหน่อยค่ะ
ทุกคนคงอยากได้คำตอบและก็อยากจะมีวิธีที่ทำให้การเงินการทองเนี่ยเข้าอยู่ในบ้านนะครับขอเน้น3จุดนะครับอันดับแรกนะครับแนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะครับบ้านไม่ว่าจะกี่ชั้นก็ตามควรจะมีห้องพระซึ่งจุดที่อยู่ห้องพระเนี่ยเขาเรียกว่าจุดเรียกทรัพย์คือจุดที่ต้องอยู่สูงที่สุดและก็มีทิศที่ดีคือทิศเหนือทิศตะวันออกเป็นจุดที่หันวางหน้าพระออกนอกประตูบ้านนั่นคือจะดึงดูดในเรื่องของทรัพย์ทำให้การเงินการทองเนี่ยมีทางออกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการกินดีอยู่ดีที่เหนือคนอื่นนั่นเองนะครับส่วนจุดที่2นั่นคือจุดที่นอนนะฮะสูงระดับรองลงมาหรือรองลงมาจากห้องพระจุดนอนถ้าจะเรียกทรัพย์ที่ดีเนี่ยต้องบอกนะครับว่ายิ่งถ้าเกิดหันหัวไปทางทิศตะวันออกและหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะเน้นนะเป็นทิศเศรษฐีครับจะให้การกินการอยู่ในอุดมสมบูรณ์มากและมีโอกาสร่ำรวยจุดที่3คือจุดที่นั่งทำงานในบ้านไม่ควรจะอยู่กับประตูบ้านตรงประตูบ้านเวลาหันทิศในการทำงานนั้นควรจะหันออกทางทิศเหนือครับจะทำให้คุณนั้นมีอาชีพการเงินการงานที่มั่นคงและประสบความสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งต้องห้ามนะครับคือประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านห้ามชนกันเด็ดขาดเพราะถ้าตรงกันหรือชนกันเนี่ยมันจะทำให้การเงินคุณเสียครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับแนะนำ4เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักก็จะทำให้การเงินการทองของคุณนั้นมีเงินทองไหลเข้ามาและเก็บหอมรอมริบได้อย่างมั่งคั่งและมั่นคงตลอดไปครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นไงล่ะคะเคล็ดลับของอาจารย์มอบให้
ขอบคุณมากค่ะ ใช่วันนี้ก็ได้รู้แล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ไปจัดมุมที่บ้านใหม่ค่ะจะได้ถูกฮวงจุ้ย
ซึ่งตอนนี้คุณ แม่อยู่หลังกล้องอยู่แล้ว
เก็บข้อมูลแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> จดใหญ่เลย
แม่จดใหญ่เลย <laughs> จากเรื่องของฮวงจุ้ยเราจะเล่นเกมกันแล้วค่ะ
อุ๊ยดีเลยค่ะพี่ปอหนูชอบเล่นเกมมาก
สู้นะสู้นะเป็นเกมสะท้อนตัวตนของน้องอันดา
สู้มาก อุ๊ย
ตอบปุ๊บรู้ปั๊บเลยตัวจริงคุณเป็นอย่างนี้เหรอ
ได้เลยค่ะ อุ้ยน่ากลัวมากค่ะพี่ปอแต่พร้อมแล้วค่ะพร้อมลุยสุดๆพร้อมค่ะ
เอ อ พร้อมนะคะ พร้อม ไปกันเลยกับ
ไปเลย
เลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขค่ะ
แหมแหมสาวอันดาคะถ้าจะตื่นเต้นกับการเล่นเกมขนาดนี้ งั้นเราจะต้องจัดหนักจัดเต็มให้สาวอันดาเลือกยากซะหน่อยแล้ว มาลุ้นและให้กำลังใจสาวอันดาไปพร้อมๆกันเลยนะ
เริ่มกันเลยนะคะกับคำถามแรกเลือกออกก่อนค่ะเลือกออกหมายถึงตัดใจทิ้งออกไปเลยนะคะถ้าจะให้น้องอันดาเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้านจะเลือกอะไรระหว่างน้องตุ๊กตาตัวโปรดซึ่งหนูติดมาตั้งแต่เด็กนะคะที่ต้องพกไปกองถ่ายตลอดเวลานะคะ
ได้ค่ะอุ้ย โอ้ย ค่ะ
กับเหล่าบรรดาน้องกิ๊บทั้งหลายนะคะน้องกิ๊บผมทั้งหลายกุ๊บกิ๊บที่หนูมีที่หนูรักนี่นะคะจะเลือกอะไรตอบเลย
ตายละ ตัดกิฟต์แล้วกันค่ะใช้
โอ ยตัด่ใจอย่างมากเลย
อืม
ทำไมคะน้องตุ๊กตาตัวโปรดเขาสำคัญกับเรามาก
เพราะว่าตุ๊กตามันกอดได้แต่กิฟต์มันกอดไม่ได้ค่ะแล้ว
แต่กิ๊บมันติดผมไงให้เราสดใสร่าเริงสวยงาม
แต่เวลาเราไปนอนต่างจังหวัดที่กองอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องการอะไรอุ่นๆก่อนแล้วก็เอาตุ๊กตาไว้แล้วกันค่ะ
ค่ะ ต้องการ ชื่อน้องอะไรคะ
เอาตุ๊กตาชื่อน้องนินจาค่ะ
น้องนินจาเขามีความสำคัญกับน้องอันดายังไง
เพราะว่าเพื่อนรักเป็นคนให้มาค่ะ
ตั้งแต่ตอนไหนคะ
ใช่เออให้มาตอนที่รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะวันเกิดหนูแล้วก็ซื้อตุ๊กตามาให้แล้วก็ซื้อชุดน่ารักมากเลยค่ะหนูก็เลยตั้งชื่อน้องว่านินจาแล้วก็เป็นตุ๊กตาที่หนูรักไปเลย
อ๋อ จากเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าแล้วค่ะ
โอ้ยเลือกเข้ายากกว่าเลือกออกแน่เลย
ไม่อะเลือกเข้าเราได้มาไงไม่ต้องตัดใจสูญเสียไป
อ่ะโอเคโอเคค่ะ
ถ้าจะให้น้องอันดาเลือกสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ในบ้านจะสร้างห้องอะไรนะคะระหว่างห้องซ้อมเต้นซึ่งเราชอบมากๆกับห้องเก็บเครื่องประดับ
ใช่ อืมหนูว่าอันนี้เลือกง่ายมากเลยค่ะหนูเลือกห้องเต้นอยู่แล้วค่ะห้องเต้นอยู่แล้วค่ะใช่เพ้ราะว่า
นั่นก็คือ โอ แสดงว่าชอบเต้นมาก
ชอบเต้นมากค่ะก็คือถ้าไปเลื่อนดูในไอจีก็จะเห็นหนูเต้นอยู่บ่อยๆเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หนูทำเวลาว่างด้วยค่ะใช่นอกจากอ่านนิยายก็จะมาเต้นเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นการเลือกด้วยเหตุผลที่สะท้อนถึงตัวตนของน้องอันดาเพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะสุดยอด
ใช่ค่ะ
โอ้เอาล่ะจากเล่นเกมเดี๋ยวเราไปห้องครัวกัน
วิตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่ปอ
อุ้ยชอบเหรอคะชอบ
ไม่ใช่ค่ะปกติหนูเป็นคนไม่เข้าห้องครัวเลยค่ะ
อ้าวเป็นอย่างนั้นไปนะคะ
<laughs> ใช่หนูทำอาหารไม่เป็นเลยจริงๆแล้วแต่ว่าวันนี้ก็มาดูกันค่ะว่าจะกินได้หรือเปล่า
มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีต้องโชว์ฝีมือนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
กับเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดมันกุ้งเสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เอาล่ะชื่อยาวมาก
เป็นไงล่ะคะ
ยากนะคะเนี่ยพี่ปอวันนี้
ไม่ยากอะง่ายแต่ชื่ออลังการต้อนรับหนูไงคะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ตามเชียร์น้องอันดาในช่วงหน้าค่ะกินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขค่ะ หน้าตาสะท้อนตัวตนของคนทำมาก
อุ้ย เนี่ยไม่ตอนหนูโพสต์ได้แหละ
บ้านอิ่มสุข ช่วง กินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก กลับมาแล้วจ้า เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นมุมอิ่มสุขสุดคิ้ว และเล่นเกมน่ารักน่ารักกับสาวอันดากันไปแล้ว ช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยที่จะได้เห็นลีลาแม่ครัวตัวตึง จะสนุกสนานขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับน้องอันดา โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมากค่ะ น่ารักเข้าครัวกินหรูหลักร้อยของเราเลยนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ค่ะ ข้าวผัดมันกุ้งเสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดคะ
ไปดูส่วนผส่มทั้งหมดกันเลยค่ะ
โอ้โห สาวอันดาคะ เปิดตัวเข้าครัวมาซะน่ารักขนาดนี้ ทุกคนต้องรอจับตาดูฝีมือการทำเมนู ข้าวผัดมันกุ้งเสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถจดสูตรตามสาวอันดาได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
ชาดามเป็นไงล่ะพรั่งพร้อม
พร้อมมากเลยค่ะ
พร้อมมากพร้อมมาย
พร้อมมากๆตื่นเต้นมากเลยค่ะพร้อมที่จะลงมือทำแล้วค่ะวันนี้
นี่ เพราะฉะนั้นไปกันเลยนะคะ
ลุยเลยค่ะมา
เริ่มต้นด้วยการเปิดเตาค่ะคุณ
ได้ค่ะอ๋ออย่าลืมเปิดเตานะคะไม่งั้นจะทำอาหารไม่ได้นะคะวันนี้
ไม่งั้นไม่ได้นะไม่ได้นะโอเค เปิดเตาเสร็จใช้ไฟแบบ
นี่ ใช่ค่ะ
ปานกลางนะคะแล้วน้ำมันลงไปเลยค่ะ3ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ สามช้อน
จัดการด้วยการนำนี่เลยอะไรอยู่ในนี้รู้ไหมคะ
อะไรคะพี่ปอแนะนำเนี่ย
มีพริกแดง <laughs> เข้าใจแล้วเข้าใจคุณแม่มากเลยนะคะ
เข้าใจนะคะ
ในนี้มีพริกแดงรากผักชีแล้วก็กระเทียมโขลกละเอียดแบบนี้นะคะพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะหมดเลยนะคะ
หมดเลย
ระวังกระเด็นนิดนึงนะคะไม่นิดแล้วนะคะตอนนี้
ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ
หอมใหญ่
อ่ะตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ตามด้วยกุ้งสดนะคะ
ได้ค่ะ นี่นะคะ คือกุ้งใหญ่จะเท่ามือหนูแล้วค่ะ ฝีมือนะฝีมือฝีมือ
สุดยอดสุดยอดเรียบร้อยค่ะปิดเตาเลย
นี่นี่นี่มีท่า
เรียบร้อยแล้วค่ะลูกใส่ในชามไว้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพักไว้ในโถนี้โอ้แอบหนักนะเนี่ย อ่า
เรียบร้อยจากนั้น
เรียบร้อย
ตั้งไว้แล้วก็เปิดเตาอีกหนึ่งรอบใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะอีก3ช้อนโต๊ะค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย
ค่ะ นี่ค่ะ
มันก็คนคนคนยียียีไข่เลยค่ะ
ยีไข่นะคะ
ตอนนี้ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะข้าวสวยนะคะข้าวสวยที่ค่ะข้าวสวยที่เตรียมไว้
ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยแรงไปนิดนึงขอโทษค่ะ
เอาละค่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
เราปิดเตาไว้เพื่อจะปรุงรสนะคะเริ่มต้นความอร่อยด้วยการใช้ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวดนี้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ
เราจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ
โอเคค่ะ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยนะคะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองตามเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อีก1ช้อนโต๊ะค่ะ
ได้ค่ะใส่ลงมาเลยค่ะ
ตามด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองค่ะ ขวดนี้เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ เราจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ
รสค่ะใส่ลงไปเลย
และแล้วก็มาถึงคิวของมันกุ้งเสวยค่ะ
โอ้นี่นะคะ
ใส่ลงไปเลยนะคะเราใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะตวงไว้แล้ว
ไฮไลท์เลย โอเคค่ะ
ต่อด้วยพริกไทยป่นอีก1ช้อนชา และน้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็เปิดเตาเลยนะคะ
โอเคเลยค่ะ
จากนั้นนั่นเลยนะคะ น้องกุ้งของเราลงไปเลยค่ะ
ที่เราพักไว้นะคะ
ใช่แล้ว
ลงมาเลย ก็จะมา
แล้วก็ผัดเลยค่ะ
คั่วนะคะ อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วหน้าตาแบบ
โอ้โห ฝีมือไหมคะฝีมือ
หน้าตาสะท้อนตัวตนของคนทำมาก
อุ้ย เดี๋ยวไม่ตอนหนูโพสต์ได้แหละ
เอาล่ะเรียบร้อยปิดเตาเลย และแล้วก็ได้เวลาจัด่จานหรูกันแล้วค่ะ
นี ลุยเลยค่ะ
ไปเล ย มาแล้วค่ะ
ว้า
จานหรูของคุณนะคะ
ว
โชว์ฝีมือเลย
หนูรบกวนพี่ปอช่วยถือนะคะเพราะว่าหนูต้องใช้แรงในการยกอันนี้นิดนึง
อะไรคะคุณ อ๋อไม่ได้เดี๋ยวพี่บอลยกให้
โอเคค่ะ
แล้วหนูเป็นคนตกแต่งจานมานี่ปึ๊บเลย
ได้เลยค่ะ พี่ปอเป็นห่วงไม่ใช่อะไรค่ะ
อะไรค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี
โอ้โห สวยงามม่าก
แต่ยังไม่เสร็จนะคะพี่ปอเราเหลือโรยอันนี้อีก
อ้าวเหรอคะ โอ้ใช่แล้ว
เพิ่มความอร่อยนี้นะคะ
จัดไปค่ะ
โรยอย่างนี้
อือหือลีลามา
นี่ท่าเยอะท่าเยอะ
ลีลามาก่อนเลยนะคะใส่อีกหน่อยไหมคะ
ลีลามานะคะ <laughs> ลีลามาแต่ว่าใส่อีกหน่อยไหมคะ
ใส่อีกหน่อยนะคะ
งั้นใส่ดีๆดีกว่าค่ะนี่
และที่สำคัญ
โอเคค่ะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรออยู่แล้วด้วย
นี่นะคะ
วางคู่กันเลยนะคะ แล้วก็มีผักเคียงนะคะต้นหอมแตงกวาแล้วก็มะนาวด้วย
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูนะคะข้าวผัดมันกุ้งสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราค่ะ
เมนูกินหรูหลักร้อยฝีมือน้องอันดา
เย้
ว้าวว้าวว้าวช่างเป็นความอร่อยที่ชวนลิ้มลองมากๆเลยนะคะ สาวอันดาข้าวผัดที่คลุกเคล้ากับเครื่องอย่างลงตัว โปะด้วยกุ้งตัวโตๆซึ่งความอร่อยแบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้ว แถมวัตถุดิบไม่เยอะและยังใช้เงินแค่หลักร้อยในการเนรมิตเองนะคะ
เย
โอ้โห เอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้ว
้ ได้เลยค่ะเดี๋ยวคำแรกนะคะหนูให้พี่สาวคนสวยของหนูก่อนเลยพี่ปอนะคะ
โอ้โหน่ารักมากมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวหนูนะคะก็จะชิมไปพร้อมๆกันนะคะ
เอาเลย อุ้ยน่ากินมาก
นี่กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่แล้ว
ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน พร้อมนะคะ อืม แซ่บมากเลยค่ะพี่ปอ
อืม แซ่บมากเพราะฉะนั้นต้องตามด้วยน้ำหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน้ำธรรมดานะคะก็เป็นน้ำดื่มคุณภาพตราสถานีรักโลกที่มีพี่แซคอยู่ตรงนี้ค่ะ
แซ่บมากจริงๆค่ะเมนูวันนี้
อ่ะเผ็ดนิดนึง
เผ็ดร้อน
ใครที่ชอบเผ็ดต้องชอบนะคะแต่ถ้าเกิดใครบอกอุ้ยเผ็ดไม่สู้ก็คือลดพริกลงมา
ใช่ค่ะ ใช่ลดพริกลงได้ตามปริมาณที่ทุกคนต้องการเลยค่ะ
เป็นไงคะรสชาติฝีมือคุณนะคะ
กุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็ข้าวนุ่มสุดๆแต่ที่สำคัญ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อาหารของเรานะคะรสชาติกลมกล่อมมากค่ะวันนี้แล้วก็แซ่บมากใช่
แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะเพราะมีซอสหอยนางรมตราแม่ครัวรวมทั้งผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
อร่อยมากๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยเนาะไม่ยากเนาะ
ใช่ค่ะไม่ยากเลยค่ะถ้าหนูทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
สุดยอดค่ะไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะวันนี้น้องอันดามาบ้านอิ่มสุขทั้งทีนะคะฝากผลงานกันหน่อย
ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามนะคะผลงานของหนูผ่านทาง
ค่ะ
Instagram นะคะแล้วก็ Facebook ค่ะ IG นะคะ undaa.kulteera นะคะแล้วก็ Facebook นะคะอันดากุลธีรายะช่างภาษาไทยเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
ตามให้กำลังใจน้องอันดาของเรานะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอปิดท้ายเคล็ดลับมุมอิ่มสุขที่ทำง่ายๆแบบฉบับของน้องอันดาให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะมุมอิ่มสุขง่ายๆของอันดาเลยนะคะก็คือการเต้นค่ะแล้วก็อย่าลืมใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเยอะๆนะคะ
จะได้มีความสุขแล้วก็ส่งพลังให้ท่านผู้ชมหน้าจอแบบน้องอันดานะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นมุมอิ่มสุขของหนูอีกมุมหนึ่งเลยค่ะวันนี้
ใช่ไหม เรามาอีกนะคะ
ได้ค่ะพี่ปอจะยังให้มาใช่ไหมคะ
ต้องมาอีกสิคะแหม
โอเคค่ะได้ค่ะ
มาส่งความสุขให้ท่านผู้ชมแบบนี้ค่ะเป็นไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกวันศุกร์เวลา 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
23 ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในบ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ้านอิ่มสุ ข สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด